สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 13 แล้ว ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยชุมชนของเรานะคะ ซึ่งสาระสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือ สถานที่ต่างๆในชุมชนของเรานะคะ การดูแลรักษาชุมชนของเรานะคะ การอยู่ร่วมกันในชุมชนของเราค่ะ เดี๋ยวในกิจกรรมที่1นะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นความสำคัญนะคะและความหมายของสถานที่นะคะ ในชุมชนของเรานะคะก็มีสถานที่ต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งแต่ละสถานที่นั้นนะคะก็มีความสำคัญต่อชุมชนที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ และมักจะใช้เป็นสถานที่ที่จัดทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ ร้านขายยาต่างๆนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ช่วยบอกเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ ว่ามีสถานที่ใดบ้างนะคะ ให้เด็กๆ ช่วยกันตอบคุณครูด้วยนะ เรามาดูสถานที่แรกกันนะคะ ก็คือ วัดนั่นเองนะคะ วัดเนี้ยอยู่ใกล้โรงเรียนของเราและอยู่ใกล้บ้านของเราด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเวลาเราไม่สบายนะคะ หรือเราป่วย เราก็จะต้องไป โรงพยาบาล อันนี้เด็กๆก็ต้องเรียนรู้นะคะว่าโรงพยาบาลไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยนะคะ ต่อไปนะคะ สถานีตำรวจนะคะ เวลามีโจรผู้ร้ายหรือมีใครที่คนที่ไม่ดีนะคะ มาทำอะไรที่ไม่ดีเราสามารถไปแจ้งความที่สถานีตำรวจได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูแลรักษาชุมชนนะคะ เราสามารถดูแลรักษาชุมชนได้คนละไม้คนละมือนะคะ ในส่วนตรงนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับถังขยะนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด4สีนะคะ ซึ่งความหมายของถังขยะเรา จะมาเรียนรู้กันได้ดังนี้นะคะ ถังขยะใบที่1ก็คือใบสีเหลืองนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการทิ้งขยะรีไซเคิลนะคะ เศษกระดาษ ขวด แก้วพลาสติกนะคะ ต่อไปมาดูถังขยะสีที่2ก็คือสีแดงนะคะ ความหมายก็คือขยะที่เป็นอันตรายนะคะ ที่เป็นสารเคมี นะคะ หลอดไฟแล้วก็ทินเนอร์ต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูถังขยะใบที่3กันเลยนะคะ ก็คือสีเขียว ถังขยะ สีเขียวนี้นะคะ ความหมายก็คือจะเป็นขยะเปียกนะคะ ขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ เช่นเศษใบไม้ เศษอาหารเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกว่าเราควรจะทำอะไรในชุมชนของเรานะคะ กิจกรรมนี้ก็คือทิ้งขยะลงถังทุกครั้ง อันนี้เด็กๆจะต้องปฏิบัติเป็นประจำนะคะ เพราะที่บ้านของเราถ้าเราทิ้งขยะไม่ถูกที่เป็นไงคะ บ้านของเราก็จะสกปรกนะคะ ไม่สะอาดแล้วก็ไม่น่าอยู่เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการดูแลสภาพแวดล้อมนะคะ พ่อแม่นะคะ บ้านของเราเนี่ย พ่อแม่ได้ปลูกต้นไม้หรือมีกระถางต้นไม้เราก็ควรช่วยดูแลรักษานะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ ให้ต้นไม้ของเราสดชื่นและก็โตขึ้นนะคะ ต่อไปก็ สำหรับในกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของคุณครูก็จะมีสถานที่นะคะ ก็คือภาพที่1ก็คือโรงพยาบาล ภาพที่2ก็คือโรงเรียน ภาพที่3ก็คือสถานีตำรวจนะคะ ส่วนภาพด้านขวามือก็คือจะเป็นบุคคลนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่ต่างๆนะคะ ภาพที่1จะเป็นคุณตำรวจนะคะ ภาพที่2จะเป็นคุณครู และภาพที่3จะเป็นคุณหมอนั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยคุณครู จับคู่ภาพนะคะว่าภาพไหนมีความสัมพันธ์กันนะคะ ภาพที่1ก็คือโรงพยาบาล เด็กๆลอง ช่วยคุณครูตอบซิว่าบุคคลไหนที่ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือคุณหมอนั่นเองนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่นะคะ ปฏิบัต งานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ดูแลผู้ป่วยนะคะ รักษาผู้ป่วยนั่นเอง ต่อไปมาดูภาพที่2ก็คือโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรามีบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ อะไรบ้างเอ่ย ก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาหรือในโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็จะมีบุคคลหลายๆท่าน ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่นะคะ ต่อไปภาพที่3ก็คือสถานีตำรวจ มีใครนะ ในหน่วยชุมชนของเรานี้นะคะ เด็กๆก็สามารถรู้ถึง สถานที่ต่างๆนะคะ ในชุมชนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียนนะคะ โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมในชุมชนของเราด้วยนะคะ และเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะ การเก็บขยะ การดูแล สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ การมีส่วนร่วมนะคะ การทำกิจกรรมต่างๆในสังคมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาพบกับคุณครูกันได้ใหม่ สวัสดีค่ะ